สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์กินเห็ดเบื่อเห็ดเมานะเฉียดตาย เป็นประสบการณ์ของคนใกล้ชิดนะคะ เพื่อนสนิท แล้วก็คนข้างบ้าน ตัวเราอ่ะ ก็เคยมีนะคะ เป็นประสบการณ์จริงจากตัวเองเลยนะ แต่มันไม่ได้เป็นเห็ดพิษนะ เราแพ้เห็ด ผึ้งหวานน่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เวลาเราต้มอ่ะ มันจะมีกลิ่น ต้มแล้วเราจะกินไม่ได้นะ เราจะต้องต้ม ลวกน้ำทิ้งก่อน แล้วก็ แช่แข็ง แล้วค่อยกลับเอามากินได้ ถ้าเราได้เห็ดมาใหม่ๆ แล้วมาแกงเลยอ่ะ ต้มแล้วแกงเลยอ่ะ ไม่ได้ เหม็น เวียนหัว ปวดหัว อาเจียน คลื่นไส้ แล้วเรากินเห็ดมากๆค่ะ เราจะมีอาการท้องไม่ย่อย ท้องอืด ปวดท้อง ลมเอิกอาเอิกอาอย่างเงี้ย บ้านเราเรียกผิดกระบูน ผิดลม ก็คือคล้ายๆแบบคนคลอดลูกมา มันจะมีอาการแบบนี้นะ ก็ไม่ได้เห็ดพิษนะ เห็ดผึ้งหวานธรรมดานี่แหละ ใช่ แล้วเมื่อก่อนเราเก็บมาเยอะๆ แล้วเราลวก แล้วเราฟรีซไว้ขายเนาะ นั่นแหละ เวียนหัวจะตายเอาให้ได้ ทีนี้มาเล่าเรื่องคนที่กินเห็ดแล้วเฉียดตายแล้วเรารู้จักและเป็นคนข้างบ้านเรานะคะ แกอายุ 80 ละ เป็นคนแก่ คนสวีเดนเลยแหละ แล้วเขาเก็บเห็ดมา 40-50 ปีได้อะเขาเก็บมาตลอด เก็บตั้งแต่เขาเริ่มเด็กๆ เขาเก็บกินมานะ คือเซียนเห็ดเลย แล้วทำไมมันถึงเก็บผิด เพราะแก่แล้วอะค่ะ ตาเริ่มไม่ดี แล้วแกเก็บเห็ดแทรด เห็ดที่มันเป็น คนไทยจะเรียกเห็ดดำที่นี่จะเรียกเห็ดแตร เห็ดแต่ เห็ด คนสวีเดนจะสอนเราว่าเวลาเก็บมานะให้ผ่าดอกแล้วก็ดึงดูนะคะ มันจะ มีร่องเหมือนกรวยอ่ะนั่นนะแล้วมันจะมีรูทะลุได้ อย่างเงี้ย ของแท้ แต่ ป้าแกเก็บเห็ดพิษว่ามันงอกอยู่ด้วยกัน แล้วรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกัน แล้วมันอยู่ติดกัน เป็นดอกเล็กๆเหมือนกัน สีน้ำตาลคล้ายๆกัน Spindelskivling น่าจะชื่อเขานะ เดี๋ยวเราจะเอาหลักภาพให้ดู รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ดอกเดียวค่ะ น่าจะปนมาดอกเดียว แล้ววันนั้น แกเก็บเห็ดลา แล้วแกทำซุปเห็ด แล้วก็เป็นคนที่ทำซุปเห็ดอร่อยมาก แล้วแกก็ทำเลี้ยงลูกชาย ลูกสาว และหลาน หลานอายุ 12 ขวบ แล้วก็ผู้ใหญ่อายุ 40-50 ประมาณนี้นะคะ แล้วตัวแกอายุ 80 กินปุ๊บ 1 ชั่วโมงหลังจากนั้นปวดท้องกระทันหัน ปวดมาก ปวดจะตายเอาให้ได้ แล้วมันไม่อาเจียนนะคะ มันไม่อาเจียน อาการมันไม่อาเจียน มันปวดมากค่ะ สงสัยว่าจะกินเห็ดพิษ ก็เอาเข้าโรงพยาบาลด่วน รู้สึกว่าจะนอนให้น้ำเกลือทำอาการล้างท้องกันฉีดยาสารพัดนะคะ คุณยายอาการสาหัสนะคะ ต้องนั่งรถเข็นตั้งแต่นั้นไตพังเลย แล้วก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรถ่ายเลือดเหรอ ฟอกไตอ่ะ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆ เวลาจะซื้อเห็ดมากิน หรือมีคนเก็บเห็ดมาให้ หรือไปเก็บเองก็เหอะดูดีๆนะคะ อันตรายมาก คนไทยที่มาอยู่สวีเดนเนี่ย ป่วยทุกปี แล้วก็ตายก็มี ลงข่าวก็บ่อย เฉพาะแค่สวีเดนนะ แต่ในเขตยุโรปเนี่ย เยอะ อันนี้คือคนสวีเดนแท้ๆนะคะ เกิดสวีเดนโตที่สวีเดน แต่แกเสียแล้วแหละ แกไม่ไหวไง 1 ปีหลังจากนั้นน่ะ แกก็ตาย เราถูกสอนนะคะ เพื่อนบ้านเราสอน เธอต้องเอาหนังสือไปแบบนี้ เธอต้องดูแบบนี้ อย่าไปกินมันเลย คือเขากลัวมากนะคะ มันเป็นอันตราย ขอเถอะ อย่าเอาชีวิตมาเสี่ยงเลย ดูดีๆ นะ คลิปต่อไปก็จะมีมาเล่าอีกค่ะ แต่จะเป็นเห็ดอย่างอื่น ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นประโยชน์มากกับเพื่อนๆ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ